ครับผู้ชมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผม เห็นผึ้งลงดอกครับไอ้ดอกมะพร้าวเต็มเลยครับ แต่ยังจับจุดไม่ได้ครับผม ยังจับจุดไม่ได้เพราะดอกมะพร้าวดูยากมาก ดอกมะพร้าวต้นนี้ครับผม ลงเยอะเลย แต่ใบหนาครับผมดูยาก เดี๋ยวขออนุญาต ซุ่มดูก่อนครับผมสักพักหนึ่ง เดี๋ยวค่อยลุ้นกันครับผู้ชม โอเคครับ ผู้ชมเจอแล้วครับผม กินไม่ไกลรังมากครับผม แต่ดูหัวน้ำอูมดีเลยแหละ เป็นทรงสวยอยู่ครับผู้ชม โอ้กินไม่ไกลรังมากประมาณ ร้อยเมตร อยู่ต้นมะม่วงครับผม น่าจะเห็นกันอยู่ครับดำๆเนี่ยปลายนิ้วผมเนี่ย เห็นแต่ใต้รังครับผมไปดูมุมอื่นไม่ได้เพราะรกครับผม เห็นใต้รังนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวให้ดูใต้รัง ตรงนี้ไม่รู้จะเห็นไหม โอ้ เห็นอยู่ครับนิดนึงนี่ครับ ปลายนิ้วผมเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวนี้ไปทำครบขึ้นเลยครับ รังไม่ค่อยโตแต่ก็พอได้ครับผม นี่ครับผู้ชม ขึ้นมาแล้วครับผม ย้อนแสงหน่อยนะครับ หัวน้ำอุ้มอยู่ครับผม ย้อนแสงหน่อยครับผม โอเคครับ ไปต่อครับผู้ชม เป็นทรงสวยอยู่ ครับผู้ชม ได้น้ำครับขอน้ำครับผม เดี๋ยวตอนไว้ครับผมให้ควันโดนน้อยๆโอเคครับตั้งกล้องครับผม ผู้ชมตัดแล้วครับผม ปล่อยไว้ครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับเดี๋ยวสรุปไปทางล่างครับผมไม่ได้เอาขาหนีบกล้องขึ้นมาครับ ขอบคุณครับ ครับผู้ชมตอนไว้ ได้น้ำอยู่ครับผม สวยๆสักแบนหนึ่งครับผมเกินแบนอยู่ครับผม ใหญ่อยู่ ไปครับผม ดีกว่าไม่เจอครับ สะสมไปเผื่อฟุก ไปครับขอบคุณครับ ครับผู้ชมยี่สิบเก้าครับผม โอ้ เหนื่อย โอเคครับขออนุญาตตั้งกล้องครับผม เมื่อกี้ขึ้นมาเขี่ยดูกวนผึ้งอ่อน ฟอเต็มแล้วก็ใส่ควันเลยครับ โอเคตั้งกล้องครับผม โอเคครับน่าจะเห็นอยู่ ครับผู้ชม เครือเยอะ อืม เครือเยอะครับผู้ชมเครือเยอะ พอได้อยู่ผู้ชม ขาวสวยอยู่ ขึ้นคอนไม่ได้เลยครับติดเครือ เดี๋ยวลองขึ้นคอนดูดิ เครือเยอะมากเลยผู้ชม ขึ้นคอนไม่ได้ครับ ขอแบบนี้ครับผม โอ้ไม่รู้จะมีน้ำไหมเนี่ย ตัวอ่อนก่อนครับผม ขาวนะครับขาวๆสวยๆยังไม่โตครับผม สะสมไปครับ ลงเกสรก่อนครับผู้ชม โอ้ติดเครือ กบก็ไม่ติดครับผม โอ้เมื่อคืนฝนตก ขึ้นก็จะดุๆหน่อย แต่ตกไม่แรงครับผู้ชมเมื่อคืน ขาวครับผม เดี๋ยวแม่เขาออกก่อนผู้ชม แม่เขาออกก่อนครับ ไป โอ้ สะสมไปครับผม โซนนี้มาที่ไรไม่ค่อยได้น้ำดีครับผม ไปครับผู้ชมขอบคุณครับ ครับผู้ชม เจอมิมอีกรังครับผม รังค่อนข้างสวยอยู่ หัวน้ำก็พอได้น่าจะพอได้อยู่ครับผม เดี๋ยว หาครบก่อนเมื่อกี้ครบดับไปแล้ว หาควรก่อนครับผม ช่วงนี้ดุ ครับผม ใส่ถุงมาแล้วครับผมมิม สวยอยู่ผู้ชม แต่ติดเครือไปหน่อยแตกครับผม โอเคครับขออนุญาตเก็บครับผม สวย ไปต่อครับผมเผื่อฟุกอีกไปครับ